วันนี้มีเมนูอะไรที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมกัน
มาไขข้อข้องใจค่ะสำหรับใครที่ถามไปมาทาง Facebook
เราเล่าถึง
วันนี้ใช้เต้าหู้อ่อนด้วย
เต้าหู้อ่อนนะดังทางนู้นดังทางนู้น
พูดไปยังอ่ะพูดไปยังอ่ะ
อ้าวกระเทียมกลีบเล็กเนี่ยมันกระเทียมที่ฉุนกว่ากว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะเอาเอาอะไรหั่นนะ
เอาสัน
โอ้โถ
เอาสันท่าน
ทำไมมีดมันหลอกได้อย่างนี้เอาล่ะเดี๋ยวรอเต้าหู้นิดนึงแล้วก็ลูกก็ชิมเลย
อร่อยแล้วรสมือป๊าป๊า
ลูกตักเองไหมอ่ะเอาสิตักหน่อยอ่ะอยากจะตักเนาะทำเองก็ตักหน่อยมาขยับมาทางนี้งั้น
ตักไหมคะ ทำเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์เช้าเช้าสิบโมงแบบนี้เนี่ยนะครับพบกับผมกับรายการยอดเชฟไทยครับเสาร์นี้เช่นกันครับเราก็จะมีนี่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง plant based นะอาหารเกี่ยวกับเรื่องผักลูกสาวครับ
ใช่ค่ะใช่ สวัสดีค่ะป๊าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีปูเป้ เอาละวันนี้มีเมนูอะไรที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมกันที่เรียกว่าหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาไขข้อข้องใจค่ะสำหรับใครที่ถามไปมาทาง Facebook นะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำแกงจืดที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์หรือกระดูกกระดูกจากสัตว์กระดูกหมูอย่างเงี้ย
โอเค หมู กระดูกวัวอุ้ยไม่ใช่
ว่าจะทำให้
กระดูกไก่อย่างนี้นะอ่า
ว่าจะทำให้น้ำซุปเนี่ยเขามีรสชาติยังไง
อ่า
ที่ไม่พึ่งเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะพอพูดถึงก็เป็นอะไรที่เมนูอะไรที่ง่ายๆแต่ว่าพอขาดเนื้อสัตว์ไปแล้วอะเราก็จะหลงเหลงแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่ เอออ่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะผักอย่างเดียวมัน่จะหวานมาจากไหนใช่ไหม
ไปไหนต่อมันก็เป็นแค่ผักอย่างเดียว ใช ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เลย
วันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับมาแชร์กันค่ะ
โอเควันนี้เนี่ยถ้าใครก็ตามที่ยังเรียกว่าเบื่อเนื้อสัตว์ยังไม่ต้องแบบเอา
ใช่ อยากจะหลีกเลี่ยงบ้างในบางโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
หนัก อ่า ในในบางช่วงของมื้อที่บอกว่าเอ้ยฉันเบื่อเนื้อสัตว์แล้วฉันอยากจะหาอะไรที่เป็นผักเผื่อจะมีสุขภาพดีเขาบ้าง <laughs> ก็ลองทำดู
ใช่ค่ะ
นะอ้าวมีอะไรบ้างลูก
นี่นะคะพระเอกของเราเลยค่ะวากาเมะ
เริ่มที่พระเอกเลย
ใช่
คือ
วากาเมะค่ะ
เป็นสาหร่ายวากาเมะ
ใช่จริงๆต้องเล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็คือว่าการเป็นวีแกนหรือเป็น plant based เนี่ย
อืม
พอเราลดเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะเราก็ต้องเพิ่มเพิ่มปริมาณพืชผักธัญญาหารให้มากขึ้นอย่างที่บอกไป
อืม วาไรตี้ของของแบบนี้ให้เยอะขึ้นอ่า
variety ใช่ แล้วตัวหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มวิตามินให้กับเราเพิ่มแคลเซียม
อืม อ่า
ฟอสฟอรัสอะไรพวกนี้
อ่า
ก็คือตัวสาหร่ายนี่แหละค่ะ
อ่า
ใช่สาหร่ายวากาเมะต่างๆสาหร่ายทุกยี่ห้อทุกชนิดเนี่ย
โอเค ใช้ได้เลย
สามารถเสริมเสริมวิตามินพวกนี้ให้กับคนที่ทานวีแกนได้ดีมากๆเลย
โอเคนี่มีแล้วสาหร่ายวากาเมะ
ใช่ มีแล้วใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกลูก
แล้วเราก็ปรุงรสนะคะก็จะมีเอาปรุงยังไม่ปรุงรสนะ
เอาเอาอย่าเพิ่งปรุงดิ อย่าเพิ่งปรุงดิ
อ่ะมา
อ่าสาหร่ายก่อน
สาหร่ายวากาเมะ แล้วก็มีเอ่อกระเทียมค่ะแล้วก็รากผักชีใช่ค่ะ
กระเทียม กระเทียมจีนนี่นะ แล้วก็รากผักชี
รากผักชี
นะแล้วก็มี
ใช่ตรงนี้คือเป็นส่วนที่เป็นเขาเรียกอะไรคะ
พริกไทย
ตัวหลักเมนหลัก
อ่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยเป็นหลักเลยละ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เราก็มี
แล้วก็ผักก็คือเป็นผักจริงๆก็ผักอะไรก็ได้แต่วันนี้เลือกผักกาดนะคะ
ภาวะมันจะกลายเป็นแกงจืดผักกาดขาวหมูสับเอาหมูสับทิ้งไปแล้วก็ใส่วากาเมะไม่เอาน้ำปลาใส่ซีอิ๊วแทน
เป็นซุปผักกาด ใช่ค่ะ
อย่างนี้ไหมใช่ไหมอ่า
ใช่ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเป็นเต้าหู้อ่อนเข้ามาค่ะแล้วก็
แล้วมีเต้าหู้ อ่า
garnish ข้างบนด้วย นี่ค่ะ
ผักเขียวนะขึ้นช่ายได้กลิ่นนะต้นหอม
ผักเขียวขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอม
อ่าแล้วก็มี
แล้วก็ผักชีด้วยก็ได้
ผักชีใส่กระเทียมเจียวด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่าไปรอช้าสิ <laughs> เราเล่าถึง
วันนี้ใช้เต้าหู้อ่อนด้วย
เต้าหู้อ่อนนะพูดดังๆก็ได้นู่นนู่นพูดดังๆทางนู้นดังทางนู้น
เต้าหู้อ่อนพูดไปยัง พูดไปยังอ่ะพูดไปยังอ่ะ
อ้าว อ้าวเต้าหู้ใช้เต้าหู้อะไรลูก
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีนี่ค่ะ ตัวโปรตีนของเราก็จะเป็นเต้าหู้อ่อน
อืม
ค่ะ
โอเคขอหั่นผักให้
ได้ค่ะ ของหนูก็จะ ทุบกระเทียมหน่อยนะคะ นี้ โอเค
อ้าวกระเทียมบุบ
นี่เราจะใส่กระเทียมบุบนะคะป๊าป๊าค่ะ
โอ้อย่าไปบุบแหลกอย่างนี้บุบแหลกก็เก็บขึ้นยากนะบางทีนะ
หนูทานป๊าป๊าไม่เก็บนะเราต้องทานเป็นไฟเบอร์
อ้าวเหรอโอเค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  อ่า
ป๊าเก็บออกไม่ได้นะ
เออโอเค
ไม่ได้นะคะ
ไฟเบอร์อันนั้นนะสิ
แต่พูดถึงหนู มีคำถามค่ะ เกี่ยวกับเรื่องกระเทียมเนี่ยถ้าสมมติเรา
อืม
ใช้กระเทียมไทย คือปกติบางคนก็ใช้กระเทียมไทย
เทียมกลีบเล็กไง
กลีบเล็ก
ใช่ แต่ต้มจืดเนี่ยไอ้กลีบ
อย่างนี้มันจะต่างกันยังไงคะ
ต้องคิดอยู่ว่ากระเทียมกลีบเล็กเนี่ยมันกระเทียมที่ฉุนกว่ากว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เอาเอาอะไรหั่นอ่ะ
เอาสัน
โอ้โถ
เอาสันหั่น
ทำไมมีดมันหลอกได้อย่างนี้
เราสันหั่นคืออะไร
โอเคตอบไม่ถูกเลยทีนี้โอเคกระเทียมไทยกลีบเล็กเนี่ยเราต้องการดับคาวดับกลิ่น
ค่ะ อือฮะ
นะแล้วก็เพิ่มรสชาติเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ต้องการอย่างแกง
ค่ะ ร้อน
พริกแกงอย่างเงี้ยนั่นต้องใช้กระเทียมไทย
ค่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรือว่าเวลาหมักหมูสับหมัก
มีดับคาว
ดับคาวกระเทียมไทยดีสุดืต้มจืดแบบนี้เพราะเรา
อ มแต่ ต้มจืดเบาๆได้
เขาเรียกว่าเป็นไลท์เป็นเบาๆอ่ะมันไม่ต้องการจัดจ้านขนาดนั้น
อืม แล้วก็ที่สำคัญพอสุกแล้วก็ทานไปก็อร่อย
ใช่ใช่
ไม่เอาออกนะคะห้ามเอาออกเหมือนป๊าป๊า
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้องแกะเยอะ
อ่า
เพราะกระเทียมไทยมันแกะนิดทีละเม็ดละเม็ดนี่โอ้โห
เสียเวลาเสียเวลา
เสียเวลาอ่ะ
เราควรที่จะใส่พริกไทยเลยไหมคะหรือว่าเราจะ
ใส่เลยใส่พริกไทยได้เลยนะ
ทีนี้ใส่พริกไทยหน่อย
อืม นี่ แช่ไว้ในนี้ก่อน เล็กก็
หนูหั่นเต้าหู้ในจานเลยได้ไหมคะ
ได้สิ แต่ต้องระวังอย่าไปโดนมันแรงอ่ะ โดนจานแรง ขึ้นช่าย
อืม
ใกล้ๆเดือดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาขึ้นช่ายป้าก็ตัดเป็นอย่างนี้นะท่อนๆอย่างนี้นะไม่ยาวมากนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่จริงๆแล้วทำตั้งนานแล้วยังไม่บอกท่านผู้ชมเราทำอะไรกัน
ทำผัดเผ็ด
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ทำต้มจืดค่ะ ต้มจืดเต้าหู้อ่อนกับผักกาดค่ะ
กับ อ่ากับผักกาดขาวแล้วไอ้ตัวพระเอกไม่บอกบ้างเหรอ
ผักกาดขาว มันเป็นเคล็ดลับของน้ำซุปไงคะไม่ต้องบอก
เคล็ดลับเคล็ดลับไม่ต้องบอกใครนะต้องไปหาไปเจอเอา
เราต้องเข้ามาเข้ามาดูถึงจะรู้เคล็ดลับ
ใช่ต้องไปเจอเอา
เราจะต้องไม่เขียนไว้ในไททอล
โอ้โห
โอ้โห เป็นไงคะลึกลับซับซ้อน
แต่ไอ้ มันนะ
โอ้ นี่ใส่ไปเลยแบบแข็งๆ
อ๋อต้องใส่ตอนแข็งๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรอะลูก
เพราะว่า
มันจะได้บานได้เหรอ
ใช่ค่ะ คือไม่อยากให้แช่น้ำมาก่อน เพราะว่าตัวตัวสาหร่ายเขาน้ำน้ำที่ออกมาเนี่ยค่ะ มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะเป็นน้ำจากตัวสาหร่ายเขาก็จะช่วยช่วยเหมือนให้อาหารจุลินทรีย์เหมือนกัน
อ๋อ
เขาจะมีชูการ์มี
ใช่ไหม เหรอ
มีตัวเขาเรียกอะไรคะ
อุ้ยใส่เยอะหน่อยสิป้าชอบ
พูดไง พูดเยอะไปหน่อย
อ๋อพูดเยอะ
หนูใส่หมดแล้วนะ
<laughs> ใส่หมดนั่นแหละเออ เอาล่ะแต่ก่อนเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยปูเป้ทำมาให้ชิมแล้วนะรอบหนึ่งให้ป้าชิมไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าก็เลยถูกใจไงก็เลยบอกว่าเป้ทำให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำเองบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่พอป๊าพอป๊าตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยรสชาติที่ได้เนี่ย
มันอร่อยมากเลย
มันอร่อยนะ
ซีอิ๊วขาวก่อนนะ
ใช่ค่ะซีอิ๊วขาวเลยค่ะ
อ่าใส่เยอะนิดนึง
แล้วก็มีเกลือด้วยเพื่อความหนักของ
นะ พริกไทยใส่ไปยังลูก
ของเค็ม หนูใส่ไปสองสองพินช์สองหยิบมือค่ะ
สองหยิบมือ
ใส่เพิ่มได้
ใส่เยอะหน่อยแต่ถ้ามีเด็กก็ใส่น้อยนะ
ได้ค่ะ
จริงๆผักกาดก็อยาก
เต้าหู้ใส่ทีหลังนะคะ
อ่าเต้าหู้ทีหลังปรุงรสเรียบร้อยเพราะจริงๆน้ำหวานจากผักก็จะออกมาด้วย อืม
โอ้ย
ลูกก็ใส่มา
หมดเลยป่ะคะเนี่ย
หมดเลย ใส่หมดใส่หมดเดี๋ยวผักก็จะยุบลง แค่หัวเดียวเอง yes เอาละทีนี้เราก็ปล่อยให้ผักเขาสุกแล้วก็นุ่มนะ
ก่อนที่จะใส่เต้าหู้อ่อนค่ะ
ก่อนที่จะมีเต้าหู้ลงไปอ่าขอเร่งไฟนิดหนึ่งเอาละครับ อาจจะต้องไม่ใช้เวลาเยอะเท่าไหร่ซุปก็จะเป็นสีทองๆแบบนี้นะจากจากตัวซีอิ๊วขาวนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็รอให้ผักกาดขาวเรานุ่มหน่อย
แล้วใส่เกลือไปยังคะ
ใส่แล้ว เอาละลูกนี่ผักกาดขาวเรานุ่มแล้วก็ใส่เต้าหู้เลย
ค่ะแล้วใส่เต้าหู้ใช้มือได้ไหมคะ
ใส่เลยนั่นเลยลงเลยลูก
ทุๆ
นี่ โอ้ ทีนี้รอรอเต้าหู้ร้อนหน่อย เพราะเต้าหู้ยังไงก็สุกอยู่แล้วถูกไหม
ๆค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวรอเต้าหู้นิดนึง แล้วก็ลูกก็ชิมเลย ช้อนชิม
อร่อยแล้วรสมือป๊าป๊า
เอาล่ะเดี๋ยวเราชิมกันสักหน่อย มันกำลังเดือดปุดๆแบบนี้
กำลังลวกลิ้นเลยนะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยอะแป๊บนึง
หืม
อืม
นะสุดยอดนี่ผักลูกล้างแล้วใช่ไหม
ล้างหมดแล้วค่ะ
เอาละเตรียมตัว เตรียมตัวเลยตักใส่
เอ๊ะชามเล็กกว่าหม้อ
อันนี้ ไม่เป็นไรตักเฉพาะเอาขึ้นช่ายใส่
ค่ะ
นะ นิดหนึ่งต้นหอม
อืม
อ่ะกดโคนต้นหอมให้อยู่ในน้ำหน่อย
ปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โคนต้นหอมสุกนิดนึงไฟลมๆนะ
เหรอคะ
นี่เลย โอเค ทีนี้ สุกเรียบร้อย เราก็จะปิดไฟแล้ว แล้วเราก็จะตักแล้ว ลูกตักเองไหมอ่ะเอาสิ
ตักไหมคะ
ตักหน่อยอ่ะ อยากจะตักเนาะ ทำเองก็ตักหน่อยไปขยับมาทางนี้งั้น
ทำเอง ป๊าป๊าพูดว่าทำเอง
เร็วสิ ตักหน่อย โอ้โอ้ผักชี รากผักชี
น้าผักชีทานได้นะ
อ่ะโอเค โอเค ล้างมาแล้วนะ
ป๊าป๊าไฟเบอร์ค่ะไฟเบอร์เราทานได้หมด
ไฟเบอร์ไฟเบอร์ โอเค อืมย่า
ป๊าป๊าให้หนูเอากระเทียมและรากผักชีออกเลยนะ
โอ้โห แต่มันมีกลิ่นที่ช่วยให้ก็คือมีกลิ่นสาหร่ายนะ วากาเมะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำให้รสชาติมันเหมือนกับมีกลิ่นคาวของซีฟู้ดเนี่ยออกมาอยู่ในนี้ด้วย
อืม
เหมือนเราใส่ปลาหมึกนะ
ใช่คล้ายๆคล้ายๆค่ะ
อ่า ตักน้ำเยอะๆเลย
เท
ว่ามันพอดีกัน อืม
เอาเต้าหู้อีกไหมคะเนี่ย
จับเลย
ชุบ
ตรงนี้มีที่จับอยู่แล้ว จะได้เห็น นี่กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ใส่โรยบนอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห เอาขึ้นช่ายใส่สักสองต้นตรงนี้หน่อยสวยๆ โอ้โห นี่ให้ท่านผู้ชมดูเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยเมนูอะไรนะลูก
เป็นต้มจืดเต้าหู้อ่อนกับผักกาดขาวนะคะ
โอเค เดี๋ยวมาชิมกันครับ
กับ น้ำไม่กลับอ่ะ
ไม่ต้องกลับมาชิม
<laughs> มาชิมเดี๋ยวมาชิมค่ะ
<laughs> โอเคจะได้รู้ครับ เราต้องชิมแล้วครับว่า
ชิมชิมกันค่ะ
จะออกอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยนะ โอเค มานี่วากาเมะ ได้ความเป็นทะเลของของสาหร่ายเลยนะวากาเมะเนี่ย แล้วก็เหมือนกับเราได้กินแกงจืดผักกาดขาวปลาหมึกยัดไส้ อืม อย่างนี้เลย
ปลาหมึกก็มาอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าความรู้สึกใช่จริงๆค่ะ
ไม่ใช่มัน มันมัน มันแทนอย่างนั้นได้เลยไง
มันมีความ ความคาวของทะเล
อืม
อยู่เลยจริง
ตัวสาหร่ายเนี่ยมันตอบโจทย์กับคนที่ชอบกินทะเลได้เลยกับเมนูนี้
ๆอืม
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราต้มซุปอยู่อย่างเงี้ย ใครไม่รู้เนี่ย ก็จะรู้เลย จะเดาไปเลยว่ามันจะต้องมี
มีซีฟู้ดอยู่ในนี้เพราะว่าจริงๆกลิ่นกลิ่นที่เราได้เนี่ยมันเป็นกลิ่นอายของทะเล
มีซีฟู้ดอยู่ในหม้อนี้แน่ ใช่กลับมาสาหร่าย
ที่ขึ้นมาเลยใช่ค่ะ
นี่แหละที่ทำให้ซุปเราอร่อยมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญ
แล้วก็เพิ่มรสชาตินะ
รสชาติเบสนี้เนี่ยเราสามารถใส่อะไรใส่แบบเพิ่มเป็นวุ้นเส้นหรือว่าเปลี่ยนลองเปลี่ยนผักก็ได้ใช่ค่ะ
อ่า เปลี่ยนผักก็ได้ ได้หมดเลยนั้นก็ลองไปทำกันดูอืม
เราจะเป็นใส่ไชเท้าใส่อะไรอย่างงี้ก็ได้
อันนี้ก็เป็นหนึ่งเมนูที่ป้าบอกว่า พอลูกทำให้ป้าชิมเสร็จแล้วก็บอกเฮ้ยท่านผู้ชมน่าจะลองได้ทำบ้างนะ เพราะนี่คือเป็นเมนูที่ทำให้เราวันไหนเกิดรักสุขภาพขึ้นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าอยากทานอะไรเบา
จัดการเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จัดการเลย เรียกว่าเป็นต้มจืดที่แสนง่ายแล้วก็สุขภาพจริงๆ
ๆใช่ค่ะ
เอาละอัปเดตหน่อยว่าร้านไปถึงไหนแล้ว ครั้งที่แล้วเรารู้สึกว่าเราพาท่านผู้ชมไปดูร้าน
ใช่ครั้งที่แล้วเราได้ไม้มาหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะ
ตอนนี้ เอ้า
ครั้งนี้เราได้โต๊ะมาอีก <laughs> โต๊ะป๊าป๊ามาอีกประมาณ
<laughs> โต๊ะ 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 โต๊ะโต๊ะเก้าอี้เก้าอี้พี่นะ
หลายหลายหลายชิ้นพอพอสมควร <laughs> ใช่ค่ะ
หลายหลายชิ้นอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็อัปเดตให้ดูกัน นะไปเรื่อยๆจนกว่าร้านจะเปิดแต่ท่านผู้ชมบางท่านก็บอกอยากติดตามอยากจะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ จริงๆ สอง ช่องทางนะคะ ก็จะเป็นทาง Facebook ของเป้คินาไคคุซิน หรือว่าถ้าใครที่มีคำถามอะไรแล้วอยากจะถามเลยก็ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้ได้เลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเป้จะตามมาตอบใช่ค่ะ
อ่าแล้วปูเป้จะมาตอบเองอ่า จะเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เป็นอาหาร plant-based
ใช่ plant based หรือวีแกนค่ะ
นะอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยหรือวีแกนอะไรพวกนี้แล้วได้ความรู้จากจุลินทรีย์ยังไงอยากจะรู้ นี่เลยครับ
ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวปูเป้จะเข้าไปตอบเอาละวันนี้หมดเวลาละลาท่านผู้ชมไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
เออสวัสดี